ลองนึกภาพดูนะ ภูเขาสูงตระหง่าน แม่น้ำที่ไหลคดเคี้ยวเหมือนแพพ่น โลกที่เหล่ายอดฝีมือสามารถเหาะเหินเดินอากาศได้ ราวกับเป็นซูเปอร์ฮีโร่ สวัสดีและขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โลกของหนังกำลังภายใน ส่วนสำคัญในวัฒนธรรมจีน หนังกำลังภายใน หรือที่แปลว่า วีรบุรุษนักสู้ เล่าเรื่องราวของเหล่ายอดฝีมือ จิตวิญญาณแห่งคุณธรรม และแน่นอนมักจะมีเรื่องราวความรักเข้ามาเกี่ยวข้องเสมอ เรื่องราวเหล่านี้เต็มไปด้วยฉากต่อสู้และปริศนา ที่ชวนติดตาม สร้างความบันเทิงให้กับผู้คนมาหลายศตวรรษ มันทำให้เราได้ก้าวเข้าสู่โลกแห่งศักดิ์ศรี เกียรติยศ การทรยศหักหลัง และการต่อสู้เพื่อความยุติธรรม เทินบายไดเฉียน ภาพยนตร์ฮ่องกงสุดคลาสสิกปี 1995 ถือเป็นตัวอย่างที่ดีของหนังกำลังภายใน ดัดแปลงมาจากนวนิยายเรื่อง Tuyệt Đại Song Kiêu ของโขลง ภาพยนตร์เรื่องนี้ผสมผสานฉากต่อสู้สุดตื่นเต้น เข้ากับเรื่องราวที่สะเทือนอารมณ์ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความผูกพันของพี่น้อง การทรยศและความทะเยอทะยานในอำนาจท่ามกลางฉากหลัง ที่งดงามและฉากต่อสู้อลังการ ภาพยนตร์เรื่องนี้จะพาเราไปพบกับโลกที่ความภักดีถูกทดสอบความรัก กลายเป็นเรื่องซับซ้อน และเส้นแบ่งระหว่างความดีและความชั่วเลือนลาง พี่น้องฝาแฝดที่พลัดพรากจากกันตั้งแต่กำเนิด พวกเขาถูกโชคชะตากลั่นแกล้งให้ต้องมาอยู่กันคนละฝ่ายในสงครามที่โหดร้าย นี่คือเรื่องราวหลักของเทินบายไดเชียนแซงฟง พ่อของพวกเขายอดฝีมือผู้เป็นตำนาน ถูกเพื่อนรักหักหลังและสังหาร ภรรยาของเขาซึ่งกำลังตั้งครรภ์ลูกชายฝาแฝดถูกบังคับให้ต้องหลบหนีเอาชีวิตรอด เคลื่อนคลายลูกชายฝาแฝดออกมาได้ แต่ชายที่เธอเสียชีวิต เด็กน้อยทั้งสองไม่รู้ถึงการมีตัวตนของกันและกัน พวกเขาถูกเลี้ยงดูโดยครอบครัวที่แตกต่างกันเนี่ยพี่ชายเติบโตขึ้นมาบนยอดเขา อาเหียมเขากลายเป็นนักสู้ที่เก่งกาจแต่โหดเหี้ยม ฝึกฝนวิชาต่างๆ อย่างชั่วร้าย ส่วนเถียวงือยีน้องชาย เติบโตขึ้นมาในหุบเขาอันเงียบสงบ เป็นเด็กหนุ่มที่ฉลาดแกมโกง เรียนรู้ทักษะต่างๆ ด้วยวิธีที่แปลกใหม่ โชคชะตานี่ช่างเล่นตลกฮัวโวควิดและเตียวงือยีถูกโชคชะตากำหนดให้โคจรมาพบกัน เมื่อเติบโตขึ้นทั้งคู่ ต่างกลายเป็นจอมยุทธที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่ว แต่ไม่มีใครรู้ถึงตัวตนที่แท้จริงของพวกเขา ความลับที่ถูกเก็บงำโดยผู้ที่พรากพวกเขาออกจากกัน การพบกันครั้งแรกระหว่างพวกเขาดุจประกายไฟ เต็มไปด้วยความสงสัย และต้องยอมรับว่ามีความเป็นศัตรูกันอยู่หน่อยๆ เมื่อพวกเขาเผชิญหน้ากันบ่อยครั้ง ชีวิตของพวกเขาก็ยิ่งผูกพันกันมากขึ้น พี่น้องแต่ละคนหล่อหลอมด้วยสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกัน มีมุมมองเกี่ยวกับความดีและความชั่วที่ต่างกัน พวกเขาต้องเข้าไปพัวพันกับแผนการร้าย ถูกผู้ที่กระหายอำนาจใช้เป็นเครื่องมือ โลกของหนังกำลังภายในไม่ได้มีเพียงแค่ฉากต่อสู้ที่สวยงาม แต่ยังเป็นที่ที่ความรู้สึกต่างๆเด่นชัด ความรัก พลัง ที่แข็งแกร่ง ควบคุมโชคชะตาของตัวละคร ทั้งฮัวโวควิดและเตียวงือยี ต่างตกหลุมรักเทียดทำแลน หญิงสาวผู้ซิ่งเดบและเก่งกาจ ความรักสามสาวนี้ ยิ่งทำให้ความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนของพวกเขายุ่งเหยิงมากขึ้น ความรู้สึกที่มีต่อทิศตำแลนทำให้การแข่งขันระหว่างพวกเขาทวีความรุนแรงมากขึ้น ในการตาความรัก พวกเขาต้องเผชิญกับจุดอ่อนของตัวเอง และค้นหาความหมายที่แท้จริงของคำว่าพี่น้อง Thần Bài Đại Chiến แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการเล่าเรื่องชั้นครูของโกลอง ภาพยนตร์ถ่ายทอดจิตวิญญาณของหนังสือได้อย่างซื่อสัตย์ ในขณะเดียวกันก็เพิ่มความงดงามทางภาพยนตร์เข้าไปด้วย ผู้สร้างได้สร้างโลกแห่งยุทธภพของโกลอง ขึ้นมาใหม่ด้วยฉากที่ยิ่งใหญ่ เครื่องแต่งกายที่สวยงาม และฉากต่อสู้ที่น่าตื่นเต้น ฉากแอคชั่นเปรียบเสมือนงานเลี้ยงฉลองสายตา ผสมผสานระหว่างความอ่อนช้อยและแข็งแกร่ง แสดงให้เห็นถึงความงดงามของศิลปะการต่อสู้ ภาพยนตร์ประสบความสำเร็จอย่างมาก จากการสร้างสมดุลระหว่างเนื้อเรื่องที่ยิ่งใหญ่ และช่วงเวลาที่เงียบสงบทำให้ผู้ชมเข้าใจตัวละครได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ผลลัพธ์ที่ได้คือผลงานคลาสสิกที่เป็นที่รักของผู้ชมหลายยุคหลายสมัย Thần Bài Đại Chiến ไม่ใช่แค่ภาพยนตร์กำลังภายในธรรมดา แต่มันคือเรื่องราวเกี่ยวกับครอบครัว เกี่ยวกับตัวตน และทางเลือกที่คุณตัดสินใจแกน เรื่องของความสัมพันธ์ของพี่น้อง การทรยศหักหลัง และการไถ่บาปล้วนเป็นสิ่งที่อยู่เหนือกาลเวลามันใกล้ตัวกับทุกคน ไม่ว่าพวกเขาจะมาจากไหนจนถึงทุกวันนี้ ภาพยนตร์เรื่องนี้ยังคงเป็นที่ชื่นชอบของผู้ชมจำนวนมาก ซึ่งแสดงให้เห็นถึงคุณค่าที่เหนือกาลเวลา มันได้สร้างรอยจารึกที่ยากจะลบเลือนในประวัติศาสตร์ ภาพยนตร์กำลังภายในเป็นแรงบันดาลใจให้กับภาพยนตร์และเรื่องราวอีกมากมาย Thần Bài Đại Chiến คือบทพิสูจน์ที่ชัดเจนถึงเส้นของภาพยนตร์กำลังภายใน เป็นภาพยนตร์ที่จะยังคงสร้างความบันเทิง และแรงบันดาลใจให้กับผู้ชมอีกหลายรุ่นต่อไป ใช่แล้วอย่างที่พูดไปเลย